โอ้แล้วโอ้ยังดูหนุ่มอยู่นะเนี่ย นะ
ระลึกถึงท่านเสมอครับ
หน้าไม่แก่หน้าไม่แก่เลยรักษาใบหน้าดี
ระลึกถึงท่านเสมอ
แล้วเสียงยังหนุ่มอย่างเดิมป่ะ
เหมือนเดิมครับ
โอ้ แต่ที่ได้กลับบ้านนะ
ได้ครับที่ท่านเยี่ยมบ้าน เอาถอยตามเลย ค่ะ ถอยตามเลย โอเคถอยตามแล้วนะ
สีแดงนะคะแทนน้ำใจชาวจังหวัดนนทบุรีนะคะที่ต่อท่าน ค่ะตอนนี้ท่านลงด้านซ้ายนะคะก็ทางด้านซ้ายนะคะเดี๋ยวรบกวนตั้งแถว
แล้วครับ
ก็30 ปีที่แล้วครับ30 ปีที่แล้ว34ที่ผมเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ตอนนั้นท่านนายกสมนึกก็เป็นนายกเทศมนตรีต้องเดินสายหาตังค์เลี้ยงครอบครัวนะ ตอนนั้นก็เลย ต้องรีบมาแล้วก็รีบไป ก็เลยต้อง ก็ หวังว่าพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เพราะภารกิจของเรา เราต้องทำให้บ้านเมือง เพราะวันนี้บ้านเมือง น่าห่วง น่าห่วงเพราะว่าประชาชนลำบาก